สวัสดีครับ และนี่นะครับก็คือ อี พี สอง นะครับกับการมาไหว้พระนะครับร้อยวัดกับ Copy Trip นั่นเองครับ และนี่เป็น ชาเลนจ์ นะฮะ เราจะทำให้ครบ หนึ่งร้อย วัดกันเลย วัดนี้ครับเราอยู่กันที่วัดศรีษะทองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปครับ เพราะว่าวัดแห่งนี้เนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะเยอะมากๆเลย เอาเป็นว่าเดินตามผมมาดีกว่านะครับ และตอนนี้ครับก็คือจุดหลักนะฮะที่ทุกคนจะเข้ามาสักการะกันนะครับนั่นก็คือ เอ่อองค์พระราหูนั่นเองนะครับ เราไปดูกันฮะว่า บริเวณรอบๆนะครับที่องค์พระราหูเนี่ยมีอะไรบ้างครับ แล้วก็จะมีนี่ครับ มีการ ถวายของดำนะครับซึ่ง สามารถที่จะ บูชาได้จาก ทางด้านขวาเลยนะครับ จะมีจุดที่จะให้ บูชาของดำนะครับแปดอย่างไหว้พระราหูนะครับ ตรงนี้เป็นเทพทันใจนะครับ มีหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับทางด้านซ้ายขวานะครับหน้าศาลาของพระราหูนะครับก็จะมีเอ่อพระสังกัจจายนะครับให้เราได้สักการะด้วยนะครับเดี๋ยวว่าครับ อยู่ทางฝั่งขวานะครับของศาลานะครับก็คือ เอ่อบูชาพระอุปคุตนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปบูชาพระอุปคุตกันดีกว่า อีกหนึ่ง ศาลาเล็กๆนะฮะตรงมุมด้านขวาด้านหลังนะครับ เป็นพระศรีวลีนะครับ ก็สามารถมาสักการะองค์พระศรีวลีได้นะครับ ที่วัดแห่งนี้นะครับมีหนึ่งโบสถ์นะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูนะครับแต่ว่าในช่วงของโควิดแบบนี้ เขาก็ปิดแล้วครับ แต่เดี๋ยวไม่เป็นไรเราพาดูรอบๆนะว่าโบสถ์แห่งนี้เนี่ยเป็นลักษณะแบบไหน ตอนนี้ครับเรามาถึงที่บริเวณหน้าหน้าโบสถ์แล้วนะครับก็จะมีองค์ท้าวเวส สุวรรณนะครับ แล้วก็ กุเวโรมหาราชา อันนี้เข้ามาภายในแล้วนะครับ อันนี้เป็นศาลาฝั่งซ้ายนะครับ โอ้จะเป็นโถงครับ สวยมากครับ ข้างใน มีรูปปูนปั้นนะครับ เป็น เทวดานะครับ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ตรงนี้เป็น ห้องฝั่งขวาครับ เราเข้ามาจากทางด้านหลังของ องค์พระเลยนะครับ ว้าว พระสวยมากนะครับ ดูสิครับ ตรงนี้จะเป็นพระประจำวันเกิดนะครับ จะมี ไล่เรียงมาตั้งแต่วันอาทิตย์นะครับ จนถึง คนที่เป็นวันพุธกลางคืน นะครับ ด้านนี้แล้วก็มีพระเกศด้วยนะครับ ลองดูรายละเอียดนะครับ และอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่อยู่ติดกับลานจอดรถเลยนะครับ เป็นศาลาไม้ เพิ่นผมเห็นว่ามีเอ่อพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปดูครับว่ามีอะไร อืม ตรงนี้สวยมากครับ เป็น ศาลาไม้นะครับ แล้วก็ มีพระพุทธ สุวรรณโมรีศรีโลกนาถนะครับ สมเด็จพระจักรพรรดิ ให้เราสักการะบูชานะครับ และนี่นะครับก็คือ Copy Trip อี พี ที่สองนะครับ กับวัดศรีษะทองที่เป็นสถานที่ที่วัดค่อนข้างใหญ่มากนะครับ แล้วก็มีหลายจุดให้ได้มาสักการะบูชาค่อนข้างเยอะมาก เดี๋ยว อี พี หน้านะครับ เราจะพาไปไหนนั้น เดี๋ยวต้องติดตามกันนะครับ เดี๋ยวในตอนท้ายเราจะมีบทสวดนะครับ ร่วมสวดไปด้วยพร้อมกันเลยครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุเสโตมะมะกุเสโตโต ลาลามะมะ โตลาโม โทลาโมมะมะ โทลาโมมะมะ โทลาโมตัง เหกุติมะมะ เหกุติ ยัตถะตังมะมะ ตังทะยะตะวะตัง มะมะตังวะติตัง เสกามะมะ กาเสตัง กาติยังมะมะ ยะติกา